อันนี้ได้จะเปิดกันคลิปกันแบบเบานิดนึงที่ว่าเขาพักผ่อนอยู่
มันเป็นพ็อปนะเว้ยมึงรู้ป่ะ
อย่าไปกวนเขา เฮ้ย โอ้วางคางเลยนอนเลยของกินใน TikTok วันนี้
นี่วันนี้นะครับส่งมาสดๆเลยเป็นกล่องพัสดุมาเลยมีกี่อย่าง
9 11 อย่าง
11 อย่างของกินใน TikTok เราไม่ได้กินของกินใน TikTok มานานมากแล้วแต่มึงกินบ่อยนะในช่อง
นานมากแล้ว นิดนึงคือ
กินหญ้าที่บ้านที่ปลูก
โอ้โหเพลินเลยแม่งกูเคี้ยวเป็นควายเลยอะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ไอ้เหี้ย คือมันเป็นของที่แบบว่า
แล้วล่าสุดกินอะไรกินแตงกวาขึ้นแล้วเหรอ
เราสั่งมาแบบ แตงกวาใบเตยกำลังจะปลูกแล้ว
เออเดี๋ยวรอดูตอนปลูกเพราะว่าที่บ้านผมมีเหมือนกันปลูกต้นกะเพราไว้ข้างบ้าน
<laughs> เป็นไงครับขึ้นเต็มเลย
ด้วยความที่มันปลูกข้างกำแพงก็เลี้ยง
ครับ
ปุ๊บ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  ก็มองไว้ปุ๊บ
เฮ้ย
เอ๊ะทำไมมีน้ำแบบสาดแบบเป็นแบบ
อาจจะมีคนมาลด
เหมือนแบบรถแบบแค่เนี้ย
ซึบซึบซึบเนี่ยนะเป็นไงครับ
เนี่ย มองปุ๊บปุ๊บไอ้เหี้ยมองอีกทีนึง เหมือนมีหมาตัวสีดำๆอ่ะมาเยี่ยว
<laughs> แล้วจังหวะนั้นคือที่บ้านมึงกำลังเก็บกะเพราแบบไปผัดอยู่
เออ
พอไหม
วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของกะเพรานะครับ
ถูกต้องครับของใน TikTok ไม่ได้เกี่ยวกับกะเพราอันนี้มัน ของใน TikTok สั่งมากินบ่อยไหมชิน
ล่าสุดสั่งน้ำพริกที่ใส่กับมาม่าแล้วมันจะเป็นแบบอะไรก็ได้มันอร่อยเลยน้ำพริก
เป็นไง หรอ
อะไรไม่รู้อะชื่อไทยๆนะ ฮะ
น้ำพริกฐานีอะ
เออใช่ เชี่ยกูใส่นิดเดียวฮะ
<laughs> นี่
เผ็ดเหี้ย
มาเริ่มกันที่กล่องแรกเลยดีกว่าทุกคนกล่องใหญ่ๆ
นี่อันแรก อุ้ยโอ้
คอนเฟลก นี่ครับทุกคนอร่อยเอาเรื่องเอ้ยแม่งคืออันแรกเลยเว้ย
เป็นเด็กน่าโกรธ
คอนเฟลกคาราเมล166 บาทครับ
คอนเฟกคาราเมลเป็นเด็กน่าโกรธนะ
อันนี้มัน
ทำไมอ่ะ
อะไรไอ้ฟ้าแม่งอำเฮียอะไรกันแล้วดิ
ใครบอก น้องบอกว่ามันมาแทนพี่บอล
<laughs>
แย่มาก
ไอ้เหี้ย นี่แกะเลย
เป็นน่าโกรธ
ผสมเม็ดมะม่วงกับลูกเกดครับผมเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เอ้ยเออ มา
ไม่ใช่อาหารแมว คาราเมล
ไม่อร่อยอ่ะ
หอมไม่เหนียวก็อันนี้ราคาอาจจะแบบขึ้นอยู่กับว่าใครได้ส่วนลดณช่วงนั้นเก็บคูปองทันไม่ทันยังไง
ใช่ ยี่ห้ออร่อยเอาเรื่อง
ครับผม
แล้วอร่อยจริงๆแบบ
อร่อยจริง
อ๋อ อันนี้166อันนี้คูปองตอนนี้153 บาทนะคะ ราคาถุงละ180 บาท
ณวันที่ถ่ายคลิปนะครับผมอันแรกครับ อร่อยอันนี้อร่อย ขอนะ
เฮ้ย แยกเม็ดมะม่วงให้กูด้วย
<laughs> ได้สิจ้าไอ้น้องอันต่อมาครับ
นี่ครับชื่อแบรนด์ติดใจ
ติดใจอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ปลาร้าแซ่บ
ปลาร้าแซ่บ คือมันเป็นมะม่วงแบบ ปรุงรสเขาจะมีปิดฟอยล์มาอย่างนี้นะครับผมหนาแน่น มะม่วงนี้จะออกหวานหวานเค็มๆจริงๆแล้วก็หนึบๆเว้ยมันจะมี
เนาะ
texture มันจะหนึบๆหวานๆเค็ม กลัวไม่กินมะม่วงแบบนี้แต่กูบอกเลยว่าอันเนี้ยอร่อย
ไม่กล้ากิน
อร่อยจริงๆอันนี้ดีกูไม่ชอบกินผลไม้ที่แปรรูปแบบ
อร่อยเหรอ
อย่างเงี้ยหรือว่าแปรนะแต่อันนี้อร่อย
อร่อยก็
มันไม่เปรี้ยว
เหมือนกิน
เยลลี่เผ็ด
เหมือนกินสปาเกตตี้
เยล สปาเกตตี้มันมีความ al dente ทุกคนตัวเนื้อ ไม่ใช่
ก็เหมือนกินมะม่วงแหละ
มันคือมะม่วง
มะม่วงอาจจะเปลี่ยนจากน้ำปลาหวานเป็นแบบ
ปลาร้าแซ่บ
ปลาร้าแซ่บ
มันจะหอมข้าวคั่วหอมกลิ่นปลาร้านิดเดียว
ใช่ใช่
ราคานะครับ189 บาทมีหลายรสเลยมาครับอันนี้นี่ขึ้นหิ้งนะ
มึงกรีดอย่างเงี้ยอันตรายนะเว้ย
ทำไมจ๊ะ
กูเคยกรีดแล้วไอ้เหี้ยถุงแตก <laughs> แบบแรงเกินอะ
<laughs> สินค้ามีอายุเก็บรักษา9 เดือนวันที่บนบรรจุภัณฑ์คือวันผลิต
อ๋อ
อันนี้นะครับคุกกี้เจนนี่รสเกลือทะเล
นี่นะครับ
กรอบอร่อยถูกใจละมุนลิ้นราคา98 บาทถุงเมื่อกี้นะถุงใสๆเมื่อกี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีอันเนี้ยข้างในเยอะๆลองชิมเลยดีกว่าว่าจะลุยเกลือจริงไหม เรามาดูข้างในครับทุกคนข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้เฮ้ย
ปะการัง
ปะการังดอกไม้
กาลังเลย
นี่สังสาระนี
นี่่เบิกเนตร
นี่ ดูนาโตะเยอะ
ที่อะไรวะ
อร่อย
อร่อย
แต่ว่าเอาง่ายๆพอเราอมเข้าไปอ่ะพอมันเริ่มละลายจากน้ำลายอ่ะ
มึ งอมด้วยเหรอ
อมแบบไม่เคี้ยวนะมันจะมีเหมือนหนมผิง หนมผิงไอ้ชิมกินไม่หยุดแล้วค่อยๆดูดมึงดูดไปเรื่อยหนมผิงหนมผิงไอ้ที่มันเป็นใช่ไหมไอ้ขาวๆ
อ๋อฮะ
เม็ดเล็กๆ
แล้วจะหนืดคอหน่อย
เออคอ
หนืดๆหน่อย
ฮะ แบรนด์ต่อไป
อุ้ย
ว้าว
ทรัฟเฟิลสตรอเบอรี่อบแห้งเคลือบช็อกโกแลต
มา insert
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ราคาไหนวะ
ไหนอ่ะ
ไหนอะ
อ๋อนี่
ไหนวะ
34 บาท
34 บาท
ทรัฟเฟิลเหรอทรัฟเฟิลสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่เห็ดเหรอ
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีส่วนผสมของอะไรบ้างอ๋อนี่ผงโกโก้ ผงเวย์นมผง
อ่า
สตรอเบอรี่ freeze dried
อ่า
ไม่มีทรัฟเฟิล
ทัฟเฟิลมันคือชนิดของขนมปัง ที่เรียกของขนมอ่ะ
คิดว่าเขาอาจจะทำทรงให้เป็นเหมือนเห็ดทรัฟเฟิลเว้ย
เคยเห็นเหรอ
เคยเห็น
กูเห็นทีไรเป็นผงตลอด
<laughs> อ๋อมันคือทรัฟเฟิลจริงๆมันคือทรงทรัฟเฟิลเลยชิน
อ๋อคือทรงเห็ด
ใช่ครับ
ชิมเลยดีกว่า ข้างนอกช็อกโกแลต
โคตรแน่นช็อกโกแลตแน่น
น่ามาก ติดฟันนะเนี่ย ข้างนอกช็อกโกแลตเคลือบหนามาก ข้างในเป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง
ใช่ เข้ากันดีสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
ใช่ ข้างนอกหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆ
ข้างในเปรี้ยว
ใช่ครับ
แล้วก็แบบข้างนอกแบบเนืดๆข้างในกรอบ
ถือว่าเป็น combination ที่ ไปด้วยกันได้ดี
ๆมาต่อ
ถ้างั้นเราเปิดกล่องฝั่งชินเลย
น่ารักจัง
เคยใช้อัน
เบี้ยวไปหนึ่งดอก
ใหญ่แล้วไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คว่ำไอชิน
กูแปะตรงตูดมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ เค้กไก่หยอง เค้กไก่หยองรสครีมมาโยกับเค้กไก่หยองรสพริกเผามาโยครับ รวม2รส129 บาทอันนี้รสพริกเผาแน่นอนของชินของผมน่าจะเป็นซอสครีมมาโยครับ
แกะไงวะ
เอ้ยรสครีมมาโย เพราะว่าไม่มีพริกเผาสีแดงๆเนาะ อ๋อมันเป็นชิ้นว่ะชิน
อ๋อเออมันต้องเป็นอย่างนี้เออค่อยน่ากิน
อันนี้รสครีมมาโย
เออ
อ่ะ
น่ากินแล้วน่ากินแล้ว
ของมึงพริกเผามากูเหยียบทางให้ อ่ะตัวพริกเผานะฮะมันจะสีแดง
เฮ้ย อร่อยว่ะ กินผ่านช้อนมาแล้วเมื่อกี้
ๆงั้นผมจะชิมของผมนะรสครีมมาโยซึ่ง เดี๋ยวไปฟังชินรีวิวเลย กูว่าแล้วแม่งแบบงานที่เขาจ้างไปรีวิวคอมเมนต์อาหารแม่งหลุดเพราะไอชิ้นนี้เอง มันคือเค้กแบบ เขาเรียกเค้กอะไรวะชิฟฟ่อนเหรอ ตรงนั้นไหมเค้กชิฟฟ่อน
ไม่รู้
แล้วก็มีรสชาติหวานหวาน มัน รสชาติอร่อย แต่แค่ ผมอาจจะไม่ค่อยชอบ texture
รสชาติเป็นอย่างนี้แหละ
ตัวเค้กเท่าไหร่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อร่อยแซ่บครับอ่ะเมนูต่อไป
ไม่รู้จะไว้ดีกว่า
อ้าวคว่ำอีกแล้ว
ไม่อันนี้กำลังดี ไอ้หนุ่มแกะ กุลสตรีฟู้ด กุลสตรีฟู้ด เฮ้ยอันนี้คือต๊อกเหรอ
ต้มน้ำ
เฮ้ยต๊อกมาแล้วว่ะ
ใส่ผงโรเซ่คนให้ละลาย
อันนี้คือต๊อกปกกีโรเซ่ต
ใส่น้ำซอสแป้งต๊อก
๊อกชีสได้ครับต๊อกชีส179โอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้
โอเค ต๊อกชีส179นะครับนี่
เดี๋ยวไปปรุงมาก่อนนะจ๊ะอันนี้ต้องแช่เย็นเลยได้แล้วต้องแช่เย็นแช่แข็งทันทีนะครับ
โอเค
แล้วก็มีเขามีวิธีการทำมาให้มีทริคมีอะไรมาให้โอเคไป
ครับผมนะ
อันนี้เดี๋ยวไปทำแล้วเดี๋ยวเราเปิดกล่องต่อไปมาครับกล่องต่อมากล่องนี้กล่องใหญ่แต่น้ำหนักเบา เรามาลุ้นว่าข้างใน จะเป็นใคร ซานตาคลอสหรือจะเป็น
เป็นเล
นี่
เหลือมาก
<laughs>
ใช้มันเหลือมากเปลื
กูสามารถใส่แก้วกูเข้าไปอีกใบหนึ่ง
องกล่องมาก
แถมให้ อันนี้นะครับตุ๊กกี้ตัวแสบมังคุด freeze dry freeze dry
อ่ะ
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของลูกค้านะคะ
นี่มีอวยพรหลังซอง
ใช่ครับผม
นี่เป็นไง
ราคา119 บาทนะ มังคุด freeze dry ลูกโตโต
รสชาติเป็นไงมังคุด ไม่กินมังคุดว่ะ
แต่มึงเลี้ยงแมว
รู้เหมือนตีนแมว
ใช่ใช่เคยกินมือแมวไหม รสชาติประมาณนั้นเลยเคยโดนแมวเห
เหมือนขี้ เหมือนขี้
ยียบอก <laughs> มาครับชิมเลยอันนี้เหมือนจะมีเม็ดอยู่กินได้ปะทั้งนี้เลย
หอม หอมหอมเปรี้ยว
โอ้ไม่ได้กินมังคุดมาเกือบ10 ปีอ่ะ
ๆกูไม่เคยกินมังคุดมาก่อนเลยดีกว่า
จริงป่ะ อันนี้หอมหอมเปรี้ยวๆหวานหน่อยๆรู้สึกฝาดนะ
นิดหน่อย
ฝาดนิดหน่อย แต่หอมมังคุด
มะม่วงชาววัง
มังคุดกระท้อน
กระท้อนชาววังข้างในเป็นอะไร
กล่องนี้หนักมาก ผมจะบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าข้างในมีความแน่นๆนะครับ โอ้191.70 สตางค์191 บาท
แม่ย้อย
ข้างในนะครับทุกคน
เขาอันนี้เขาแถมแน่เลยว่ะ
คิดมาแล้ว
อ๋อพริกเกลือ
อยู่ในต้นทุนแล้ว
พริกเกลือพริกเกลือ
พริกเกลือครับ ให้มา5 อัน กับอันนี้3ถุง หนักหนักอึ้งอึ้งกระท้อน
อันนี้มาจากโคราชเหรอ
เหรอ ว่างก่อนนะ
เนี่ย
นครราชสีมา
มียาโมด้วย
เฮ้ย
ปราสาทหิน
เอ้ยมึงรู้เลยเหรอชิน
ไอสัตว์บ้านกู
ก็บ้านกู <laughs> ใช่ครับอันนี้มาจากปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ปักธงชัยก่อนเข้าเมืองเลี้ยวขวาไปนะ
ถูกต้องราคา191 บาทเอามาแกะชิมแถมพริกเกลือรสเด็ดสูตรชาววัง อันนี้ได้พริกเกลือเท่าไหร่
นี่ พริกเกลือ 5อัน
5 อัน5 อันอันนี้3ถุง โอ้โหพร
เกลือตัวแซ่บเลย
มึงิ
กเกลืออย่างนี้นะมีความเหนียวเหนียว
ใส่เยอะแต่ว่าทุกอย่างอะจบด้วยพริกเกลือเยอะๆจบเลย
บางอย่าง ต้องบอกงี้ดีกว่าบางอย่าง
หมายถึงว่ารสชาติมันอะถ้าเกิดมันเปรี้ยวไปหรือหวานไปจบด้วยพริกเกลือได้
อ่ะลองดูนะ
มันเหมือนอะไรไม่รู้อะแต่อร่อยมากเลย
อันนี้ไม่เปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
ออกมัน
เหมื
หวานนิดหน่อย
อนมะม่วงไอ้นั้นอะมะม่วงไอ้ลูกเล็กๆอะเขาเรียกอะไรวะมะม่วงเบาแช่อิ่มนะ คล้ายๆกูเลยกินได้ กระท้อนนะครับใครอยากกินกระท้อนแช่อิ่มต้องชาววังนะครับผมนี่
ครับจากจังหวัดไหน
จากจังหวัดโคราชนะครับนี่นะปักธงชัย เอ้ยใช่ป่าวะ
ได้ครับนครราชสีมา
อำเภอปักธงชัยนครราชสีมานะครับ
ถูกต้องครับผมและ
ถึงว่าทำไมกูเคยกิน แบบเคยกินผ่านๆแล้วไม่รู้ว่าเหี้ยอะไร
อ๋อ แต่ว่าก็
ทรงนั้น
ครับ ก็อร่อย มาพร้อมกับภาษาเกาหลี
ใช่จริงด้วย
อะไรต๊อกบกกีอ่ะ
ต๊อกบกกี ขนมต๊อกเกาหลีป่ะ
ใช่มัน
กูต๊อก162 บาทครับ
กูต๊อกไทโอน
กูไม่ใช่ นะกูต้า อ่ะนี่ครับภาพขยาย
อะไรเนี่ย
ต๊อกเอ้ย
สมอลเบล
Small Bell Rice Cake
ข้างในมันจะมีไส้หวานๆลองชิมดู
อาจารย์ไม้หนุ่มอันนี้ storage ก็คือเก็บ
ตอเลต full นี่ เมมเต็มนี่
<laughs> ไม่ใช่ memory card ไอชิน
เหรอไม่เคยกินอ่ะลองชิมแล้วบอกว่ารสชาติเป็นไงแล้วบิ้วกูหน่อยฮะใส่อะไร
แป้งนุ่มแบบดังโงะ
ดังโงะ
ดังโงะ
ดังโงะคือข้างในมันต้องใส่แบบเค็มๆดิ
อันนั้นข้างนอกซอสข้างนอก
อืม
ไม่แป้ง texture แป้งมีความอย่างนั้นมันมีความดังโงะข้างในเป็นงาหวานหวาน
อืม งาหวานงาหวานหวานก็คือแบบมีความของคาวของหวานผสมกัน
เป็นซอสหวานหวานเลยแต่มีกลิ่นงา
ซอสหวาน กินงาโอเคได้ อร่อยวะ ไม่หวานตกใจอ่ะ
แต่ก็ไม่จืดมาก
ไม่รู้มีน้ำผึ้งไหม
ไม่หวานน้ำผึ้งนะเหมือนหวานน้ำตาลเลย
ไส้ข้างในมันเหมือนขนมอะไรที่ของไทยวะ
ขนมใส่ไส้
เออ
อารมณ์นั้น
ขนมใส่ไส้เออที่มันห่อใบตองที่มันห่อใบตองเออ
ขนมใส่ไส้เกาหลี อันนี้นะครับ
โอ้ยพรีเมียมนะ
ข้าวซอยตัดตังตังแบเหรอ ข้าวซอยตัดรสนมและธัญพืช โอ้โหดูดีมาก
คล้ายๆถั่วตัดปะ
เอ
คล้ายๆถั่วตัดข้าวซอยตัด
อ
แต่ว่าเขาใช้คำว่าข้าวซอยอาจจะเพราะว่าแบบ
เป็นข้าวมาข้าวพองเออใช่ใช่ใช่
เป็นข้าวพองอะไรเงี้ยเหรอ
ผมละชอบกินในพวกธัญพืชเนี่ยมันมีถั่ว
นี่ไอชินมันสายนี่สายสุขภาพทุกคน ชิมดิชินแล้วบอกรสชาติหน่อย ครีมนมและธัญพืช Milk Cream Grain Flavor มีทั้งหมด12ชิ้นนะครับ12ชิ้น ราคา50บาทโดยประมาณนะ ชิม
นั่นแหละคือ เหมือนกินขนมเวเฟอร์อะ
ใช่
แต่มันจะมีความแบบ อากาศหน่อย มันร่วนๆเขาเรียกว่าอะไรวะกวง
เฮ้ยแต่ว่า พอ เห็นภาพอันเนี้ย texture รู้สึกว่าเหมือนจะกรอบ แต่ไม่กรอบ
เหมือนขนมปัง
เหมือนขนมปัง นุ่มเลยอ่ะ
ข้าวซอยตัดนะครับนี่
ครับ
อร่อย
อร่อยหวานหวานไม่หวานมาก กลิ่นนมชัด กล่องต่อไปจ้ะ หุย ไอ้หนุ่มกล่องดูเบาๆ
เบาจริง
เองเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรเว้ยตอนนี้เหลืออะไรวะ
เบเกิลเอ้ยเบกี้อะไรวะ
ปังกรอบเนยหนึบ59บาท จริงๆมีหลายรสนะครับต้องบอกเลยมีอีกหลายรสเยอะแยะมากมายอันนี้รสอะไรน้อง
ก็รสเนยรสนม กรอบเนย
รสอะไร
หนุบ เนยหนุบ
เนยหนุบ
ขนมปังกรอบเนยหนุบรสนม
เนยหนุบรสนม
ขนมปังกรอบเนยหนุบรสนม
ครับผมของ Always Bakery
รส original
มา
มา
แกะเลยครับอันนี้ไม่ได้มีซิปล็อกมาให้นะครับ ว้าว
ถุงซ้อนถุง
ถุงซ้อนถุงครับ ว้าว คุณน้อง
ว้า
สะอึกเลยเหรอ
วอึกเลยอิ่ม
สะอึกเลยสะอึกเลย บอกแล้วว่าอย่าเอาของกินมาเกิน8หรือ7อัน
มันกินต้องกินเยอะๆไง
อ๋อต้องเยอะๆ4ถุง
ข้างในมี4อัน 4ถุงแต่
8 ชิ้นใช่
ข้างในถุงก็มีอีก 2
มีอีก2 ชิ้น
8 ชิ้น
นะครับมา แกะกินกันเลยไอ้น้อง
มา
นิ่งนะเริ่มกอดอกไอ้นี่เริ่มไม่ไหว นะข้างบนก็จะมีกระดาษเคลือบมาให้คนละครึ่งไหม
ครึ่งมา
คนละครึ่งเอาหักได้เลยจ้าเอากระดาษออกก่อนสิ ดูจิตใจคนอ่ะซับมันหน่อย
อย่ากินกันทุยอย่ากินกระดาษนะครับคุณ
ครับอย่ากินกระดาษนะครับอ่ะ
น่าเป็นเนย
โอ้ ไม่ได้แคร็กแบบแป๊กๆนะ
อืมอืม
หวานหอม
อืม อร่อยเป็นรสชาติที่แบบ กินทุกครั้งกินทุกครั้งตอนเด็ก
หอมบังเลยผม มีด้วยเหรอ
จะชอบแบบที่บ้านจะชอบแบบเอาขนมมาแจกอะไรเงี้ย จะได้กินตลอด
เดี๋ยวนะไอ้ขนมปังเนยหนึบมีแต่เด็กแล้วเหรอ
มันมีนานแล้ว
เหรอ
เออ
เกียไฮโซอ่ะ
อร่อยครับลองไปกินดูครับ
โอเคทุกคนอันนี้เห็นผมนะครับเราจะมาเริ่มทำต๊อก
น้ำอ่ะ
อย่าเพิ่งนะพี่อ่านไม่ได้ทำให้น้องก่อน
ยังไงนะ
อันนี้คือต๊อกนะครับกุลสตรีฟู้ดต๊อกปกกีโรเซ่ล้างแป้งต๊อกอันนี้
ล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อยครับผมต้มน้ำ250 มิลลิลิตร แล้วใส่โอเด้ง อันนี้นะเดี๋ยวต้องบอกทุกคนก่อน อันนี้คือผงโรเซ่นะครับเผื่อถ้าเกิดแบบใครขี้เกียจอ่านตรงนี้เอาง่ายๆต้มน้ำ250 มิลลิลิตรอันนี้ผงโรเซ่นะ อันนี้คือซอส
ผงจีซู
ตอกอันนี้คือซอส
ผงเลโซผงลิซ่า
แล้วก็ สุดท้ายพอรวมกัน
แบ็คพิงอี
ว้าวไม่ใช่ไง นะครับก็จะมี โอเด้งคืออันนี้โอเด้งก็คือ อันนี้คือออหมกนั่นแหละคิดว่าเป็นแนวออหมกก็คือปลาเส้น ฉีกน้อง ใส่ผงโรเซ่คนให้ละลายโอเคเดี๋ยวผมจะแกะผงโรเซ่ให้นะครับ ต้องบอกว่าเคยกินไอ้นี่ไหม
ไก่มันคมสัตว์
เคยกินต๊อกโบกีไหม
ลอสันลอสัน เคยกิน
ต๊อกโบกีแล้วเขาจะ
เลสซันเลสซัน
ซอสเขาจะเป็นซอสโคจูจังแดงๆใช่ไหมแต่โรเซ่มันจะให้ออกความชมพูครีมครีม
เออเออ มันจะมีโคจูจังกับไอ้สีเขียวอะไรนะ ซัมจัง
คันจัง
ซัมจัง
ซัมจังนั่นพระ
ใช่พระถังซัมจัง
ทางพระทางซัมจัง
โคชูจังสีแดงซัมจังสีเขียว
ต่อซัมจัง คันจังคือ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
และเนี่ยคืออะไร อันนี้หมดไหนหมดโรเซ่เลย
อันนี้โรเซ่เป็นเหมือนใส่ครีมใส่ก่อนแล้วจับเวลาหรือว่าจับเวลาก่อนใส่โอเคใส่ไปแล้วนะครับผม
จับแล้ว
ขั้นตอนต่อมาจับเวลา5 นาทีและผมจะ แกะผงโรเซ่ไป เนี่ยมันจะเป็นขาวๆนะไม่
ไม่เห็นชมพูเลย
เขาใช้สีแบ่งประเภท
อ่า
ใส่ซอสแป้งต๊อกแล้วก็ท็อปปิ้งตามชอบ
อันนี้โคชูจังปะ
โคชูจังแล้วก็ผสมพวกอาจจะผสมอย่างอื่นไม่รู้ผสมน้ำผึ้งหรืออะไรหรือเปล่า
เป็นสูตรของทางร้าน
สูตรทางร้านเราไม่สามารถรู้ได้นอกจากว่า
เราซื้อ
ชิม
แกะสูตร
เผ็ดๆเค็มๆโคชูจังแหละ มีซีอิ๊วด้วย นี่สีมันอย่างนี้ปกติมันจะแดงๆใช่ไหมแต่นี้เราใส่เหมือนครีมใส่อะไรไปให้มันแบบ
อ่า อันนี้มันนัวๆ
เจือจางสีถูกต้อง
คล้ายๆกับ ใส่กะทิ
ถูกต้องถูกต้องอารมณ์นั้นเลยน้อง
เหี้ยแข็งโป๊กเลย
แข็งแข็งแข็ง เอาละหลังจากที่ใส่ต๊อกใส่แป้งตามชอบแล้วต้มต่ออีก5 นาที ด้วยไฟอ่อนสุดและคนตลอดเวลา
เฮ้
งั้นปรับไป150อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับคนไปเรื่อยๆห้ามหยุดคนคนตลอดเวลา
มา
ช่วยถือได้ไหม
ไม่ช่วย หยอกเล่นมา
แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเมนูอันนี้นะครับคือกล่องจากของเขาเลยตอนต้น นะครับแต่ว่าเราทำมานี่ด้วยหม้อของเรา ขึ้นชื่อว่าเมนูต๊อกเราต้องชิมต๊อกครับ
ต๊อกยึกยึก ร้อนปะ
ร้อน เข้ามาเป็นไส้ชีสอ่ะ เข้ามาเป็นไส้ชีส เพิ่มมาหวานโอ้เผ็ดนะเฮ้ยมีกลิ่นชีสเลย
อร่อย
ออหมกจา เขาบอกว่าเป็นโอเด้งอ่ะ เลยไม่มั่นใจแต่ว่ามันก็คล้ายๆออหมกที่กิน
ใช่เหมือนไอ้ที่เราซื้อที่เราสั่นอ่ะ
ใช่แต่ออหมกมันจะหนากว่านี้ แล้วก็เด้งๆกว่านี้หน่อย แต่อันนี้กลิ่นกับ ตัวรสชาติได้เลยครับ
ก็คือรสชาติของซอสนี่คือแบบ พุ่งนำและอร่อยมากมีความแบบเผ็ดๆนิดหน่อย
ใช่ แต่ว่าออหมกมีความ เด้งๆเหนียวๆหน่อยนะ แต่โดยรวมอร่อยแล้ว หอมกลิ่นปลา อร่อยดี
ได้นะอันนี้ได้นะ
ถ้าจะกินมาทั้งหมดอยากขายอันนี้ แต่ไม่รู้จะขายยากไหมนะแต่อันนี้อร่อย เฮ้ยอันนี้อร่อยอดใจไม่ไหวแล้วอยากกินดิ
เฮ้ย อร่อยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ชินแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายอีกไอ้ใจเย็น
ๆอร่อยนะ
อันนี้อร่อยเผ็ดซื้อไปลองทำได้ แต่ผมบอกเลยนะว่าอาจจะไม่ได้เท่าผมสองคนเพราะว่าจริงๆผมสองคนเก่งมาก
ใช่
ใช่ครับผมก็
ผมเรียนเลอกระดองเบอร์มา
เนี่ยเรือกระดองเบอร์นะถ้าเกิดใครอยากรู้สูตรว่าวิธีการทำยังไงอะ
เลอแล้วก็เสียบกระดอง
ใช่แกทำไอ้นี่ไงเต่าขายไงใช่คือนี่อะไรของมึงเนี่ยชิน
แล้วเบอร์
กินเยอะนะ คือถ้าเกิดใครอยากแบบ อยากรู้ว่าฝีมือตัวเองทำแล้วอร่อยมากน้อยแค่ไหนลองซื้อไปทำดู
ไปลองซื้อทำดูครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าพวกเราน่าจะอร่อยกว่าอยู่แล้ว
อันนี้ราคาเท่าไหร่
180 บาท179 บาท179 บาทแล้วแต่โค้ดแล้วแต่โปรโมชั่นที่คนได้นะแต่ว่าเราได้มาประมาณนี้นะครับ
ก็ลองทำดู
ก็รีวิวของกินใน TikTok วันนี้นะ
ประมาณนี้อ่ะคุณชอบอันไหนมามึงชอบอันไหน 1 2 3
นี่ครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อยอร่อย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของหวานที่ชอบนะผมก็ชอบอันนี้
เหมือนกัน
ผมชอบอันนี้ อร่อยเอาเรื่อง
เฮ้ยไม่ใช่อะกูชอบอันนี้วะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่
เพราะว่าสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆตัดกับช็อกโกแลตหวานๆละมุน
ชอบกินช็อกโกแลตเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต
อ๋ออุ้ยแล้วเขาให้เยอะนะ
ใช่
ให้เยอะครับก็ อันนี้คือของกินรีวิวใน TikTok นะครับผมที่กำลังเป็นกระแสช่วงนี้แบบบูมๆเลย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครมีแบบ อันไหนที่อร่อยก็บอกได้นะครับผมแนะนำได้
ใช่ ครับผม ไว้เจอกันนะครับกับรายการนี่ไม่ใช่รายการทดลองหนู
แต่เป็นรายการ
หนูทดลอง TikTok
สวัสดีครับใช่เหรอวะชินกูไม่ได้เปิดอันนี้ไปนะ
สวัสดีครับ ไม่รู้เราไม่เปิดไงเรามาถึงพูดเลย
ครับผม